ไม่ว่าผู้หญิงสาวหรือสูงวัย หนึ่งสิ่งที่อาจมีคล้ายกันคือความขี้สงสารและเชื่อคนง่าย ยิ่งหากเกิดความโลภยิ่งง่ายต่อการตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ นี่จึงเป็นเหตุให้ขบวนการของแก๊งตกทอง ใช้จุดอ่อนนี้ในการหลอกลวงผู้อื่น การก่อเหตุกรณีการตกทอง ปรากฏบนหน้าหนังสือพิมพ์มาหลายต่อหลายครั้ง และทุกครั้งก็มักจะมีรูปแบบคล้ายๆกัน โดยกลุ่มที่มักตกเป็นเหยื่อของแก๊งตกทอง คือผู้หญิงที่สวมสร้อยคอหรือของมีค่า มิจฉาชีพทำงานกันเป็นทีม รูปแบบที่ใช้บ่อยคือแกล้งทำทองตกไว้ในบริเวณที่เหยื่ออยู่ เมื่อเหยื่อเห็นทอง จังหวะนี้คนร้ายจะรีบเข้ามา บอกว่าเห็นทองเส้นนี้เหมือนกัน ก่อนจะใช้วาจาหว่านล้อม ชักชวนให้เหยื่อร่วมกันแบ่งทรัพย์สิน โดยให้นำของมีค่าอย่างสร้อยทองหรือเงินสดมาแลกกับทองที่เก็บได้ บางครั้งจะมีหน้าม้าในขบวนการเดียวกันเข้ามาสมทบ เพื่อให้สถานการณ์ดูสมจริง สร้างเรื่องให้ดูน่าเชื่อถือจนเหยื่อตายใจ เมื่อได้เงินหรือทรัพย์สินจากเหยื่อ คนร้ายก็จะหลบหนีไป
ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของแก๊งตกทองเนี่ยส่วนมากจะเป็นคุณผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะครับเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยมักจะสวมใส่เครื่องประดับมากกว่าผู้ชายใส่แหวนใส่สร้อยนะครับนาฬิกาตุ้มหูเยอะแยะซึ่งก็จะเป็นเป้าหมายหลักของแก๊งตกทอง
สาเหตุหลักที่เหยื่อของแก๊งตกทองหลายรายหลงเชื่อ และยอมแลกของมีค่าเพื่อแลกกับทองเส้นโต เพราะคิดว่ามีมูลค่ามาก และคิดว่าคนที่เข้ามาพูดคุยด้วยนั้น จะไม่ใช่คนร้าย
ส่วนใหญ่หลักๆเลยนะครับเนื่องจากว่ามีความโลภเลยนะครับพอเห็น การตกทองเนี่ยเขาก็จะเอาไอ้พวกทองปลอมเนี่ยซึ่งมันจะเป็นเส้นใหญ่ๆนะครับแล้วก็5 บาท10 บาทเนี่ยมูลค่าก็เป็นแสนสองแสนละเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีความโลภอุ้ยทองเส้นเบ้อเร่อเลยแล้วก็กลายเป็นว่าคนกลุ่มพวกนี้ก็จะกลุ่มลุมเข้ามาอุ้ยทองแพงนะเนี่ยตั้งหลายตังค์10 บาท อย่าไปแจ้งความตำรวจเลยดีไหม เรามาช่วยกันแบ่งกันดีกว่าแล้วเอาไปขายแล้วก็แบ่งเงินกันดีกว่าไหมเนี่ย
เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของขบวนการต้มตุ๋นหลอกตกทอง วันนี้ภัยรอบตัวมีวิธีป้องกันความเสี่ยงง่ายๆ มาฝากค่ะ
วิธีการป้องกันความเสี่ยงกรณีที่มีการพบเห็นสิ่งของมีมูลค่าตกอยู่ ไม่รู้ว่าเป็นของใครเนี่ยครับก็คือเราจะต้องแจ้งความเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่ถ้าเกิดว่ามีใครมาบอกอุ้ยน้องเจอของ มีค่ามีทองเอามาแบ่งกันไหมต้องปฏิเสธไปเลยนะครับ บอกว่าเดี๋ยวรอแจ้งความตำรวจก่อน คนกลุ่มนี้จะไม่อยู่รอแล้วถ้าเป็นแก๊งตกทองจริงนะครับเขาก็จะ รีบหลบหนีไปเนื่องจากว่า อาจจะมีหมายจับหลอกลวงชาวบ้านไว้หลายที่แล้ว แล้วก็เป็นเป้าหมายที่ตำรวจเขาอยากจับกลุ่มตัวอยู่แล้วนะครับ
แก๊งต้มตุ๋นตกทองเป็นกลุ่มมิจฉาชีพที่มีมาหลายสิบปี ด้วยวิธีการซ้ำๆเดิม แต่ที่น่าสังเกตก็คือยังมีผู้หญิงสาวอีกหลายคนที่หลงเชื่อ และตกเป็นเหยื่อของแก๊งตกทองมาถึงทุกวันนี้ ดังนั้นทางออกที่ดีที่สุดคือต้องรู้ให้ทันเล่ห์เหลี่ยมโจร อย่าหลงเชื่อใครง่ายๆ ระมัดระวังทรัพย์สินและของมีค่าของตนเอง ไม่ให้ตกเป็นเป้าของมิจฉาชีพค่ะ